โจโฉเนี่ยมีกุนซือระดับตัวเอเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเป็นตัวระดับเบอร์ต้นของแผ่นดินในยุคนั้นเลยกุยแกเทียหยกซุนฮกกาเซียงและสุมาอี้เป็นเด็กน้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าสุมาอี้อยู่ไม่เป็นนะสุมาอี้จะต้องข้ามหัวพวกกุนซือรุ่นเนี้ยแต่สุมาอี้อยู่เป็นสุมาอี้มีความนอบน้อมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับพวกกุนซือใหญ่แล้วเรียนรู้จากพวกเขาคนอื่นเขาเรียนรู้ข้อดีหมดเลยแต่สุมาอี้ไปให้ความสำคัญกับข้อเสียที่เป็นจุดตายของกุนซือแต่ละท่านเรียนรู้จากซุนฮกว่าต่อให้เราทำดีกับเจ้านายมาขนาดไหนอ่ะแต่เจ้านายไม่ชอบให้คนขัดใจสุมาอี้ก็เลยไม่ขัดใจโจโฉส่วนเทียหยกเนี่ยรู้หมดทุกปัญหาเลยแต่แก้ไขไม่ได้สุมาอี้ก็ได้เรียนรู้ว่าต่อให้เรารู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นแต่ไม่มีวิธีแก้เนี่ยก็คือไม่มีประโยชน์อย่างกุยแกก็คือปัญญาดีระดับโหเทียบเท่าขงเบ้งเนี่ยแต่ว่าไม่รักษาสุขภาพตายตั้งแต่อายุ38ทำงานหนักจนตายสุมาอี้ก็เรียนรู้เรื่องนี้เขาก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองอาหารการกินนอนหลับให้เพียงพอส่วนกาเซียงเนี่ยกาเซียงเป็นกุนซือใหญ่ที่วางแผนเนี่ยไม่เคยพลาดเลยแต่ลักษณะของกาเซียงคือรักสันโดษจึงทำให้มีคนเข้าหากาเซียงเนี่ยน้อยสุมาอี้ก็เลยเรียนรู้จากกาเซียงเรื่องนี้ว่าถึงจะมีสติปัญญาขนาดไหนแต่ถ้าคนไม่วิ่งเข้าหาเนี่ยมันก็ทำการใหญ่ไม่ได้มันก็คิดการใหญ่ไม่ได้
อืม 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 อืม